สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกคนกลับเข้าสู่ช่อง PigKoon Channel นะคะ ก็ EP นี้นะคะเป็น EP แรกเนาะที่แบบว่าเราได้มาแบบพูดคุยแบบเห็นหน้าเห็นตาอะไรเงี้ยกันเป็นครั้งแรกนะคะเพราะว่าเราอยากจะมาแชร์เกี่ยวกับเรื่องวิธีการทำ bullet journal เนาะว่าแบบมันต้องเริ่มต้นยังไงน้องๆอีกหลายคนนะคะ หรือว่าแบบมีเพื่อนๆอะไรเงี้ยที่ชื่อ bullet journal มานานแล้วแหละ แต่ก็ไม่รู้ว่าแบบเฮ้ยมันคืออะไรอะไรเงี้ยควรแบบเริ่มต้นทำยังไงดี ฟังแล้วก็อาจจะแบบเฮ้ยเอาไปแบบเริ่มจับจุดถูกไปเริ่มใช้ได้เลยอะไรเงี้ย เพราะว่าประสบการณ์เนี้ยมันเป็นประสบการณ์ที่แบบเกิดขึ้นกับตัวเราเองนะทุกคนแบบเอามาแชร์ เพราะว่าแบบอยากจะให้ทุกคนแบบว่าได้ทำความเข้าใจแล้วก็ได้มาลองบันทึก bullet journal กันมากขึ้นนะคะ ก่อนที่เราจะไปเริ่มนะว่าแบบทั้ง 4-5 ข้อที่เรา list มา มันมีอะไรบ้างนะ เราก็อยากจะขอ disclaimer ไว้ก่อนนะคะว่าคลิปวิดีโอเนี้ยเป็นคลิปที่แบบเราอธิบายจากประสบการณ์ส่วนตัวของเราเองเนาะเราไม่ได้ยึดตามหนังสือ The Bullet Journal Method นะคะ หรือที่แปลเป็นภาษาไทยว่าวิถีบูโจเนาะหนังสือเล่มนั้นนะเป็นบทเรียนที่เราถอดมาด้วยตัวเราเองอย่างเงี้ยซึ่งมันอาจจะมีตรงไหนแบบตกหล่นไปบ้าง มีตรงไหนที่แบบอาจจะอธิบายไม่ครบอะไรอย่างเงี้ยเนาะ ก็สามารถแบบทิ้งคอมเมนต์ไว้ข้างใต้ล่างได้นะคะ เผื่อว่ามีน้องๆหรือเพื่อนๆคนไหนที่แบบเขาฟังแล้วเขาเกิดความรู้สึกสนใจอย่างเงี้ยเนาะเขาจะได้แบบอ่านคอมเมนต์แล้วจะได้รู้ว่าอ๋อตรงนี้ทำเพิ่มเติมได้ ตรงนี้แบบไป ตรงนี้เกินไปอะไรแบบเนี้ยเนาะทุกคนก็โอเคงั้นเราก็ไปเริ่มกันที่ข้อแรกกันเลยจ้า ก็สำหรับข้อแรกนะคะในการเริ่มทำ bullet journal เนาะเราก็ต้องรู้ก่อนว่า bullet journal มันคืออะไร ซึ่ง bullet journal นะทุกคนง่ายๆมันคือการเอา to do list เอา planner แล้วก็เอา diary นะทุกคนเอามารวมเป็น1ก้อนนะ แล้วเราก็เรียกมันว่า bullet journal ซึ่งสามารถจะแบบ create ได้ตามอิสระตามความต้องการตามความคิดสร้างสรรค์ของทุกคนเลยอะไรเงี้ยเพราะว่ามันเป็นอะไรที่แบบเกิดมาเพื่อให้ตอบโจทย์แต่ละตัวบุคคลนะไม่ได้มีอะไรตายตัว ไม่จำเป็นต้องเป็นแบบ A ไม่จำเป็นต้องเป็นแบบ B หรือไม่จำเป็นต้องเป็นแบบ C อย่างเงี้ยคือทุกคนอยากจะทำหน้านึงเป็น diary ทำหน้านึงเป็น to do list ทำหน้านึงเป็น planner อย่างงี้ก็ได้หรือจะเอาทุกอย่างมารวมกันในหน้าเดียวเลยก็ได้ อันเนี้ยมันคือ bullet journal นะทุกคน คนที่ทำอ่ะcreate มันออกมาให้เหมาะสมกับตัวเองมากที่สุดนะยังไงก็ได้ทำอิสระให้มันเข้ากับตัวคุณแล้วคุณก็ใช้ได้จริงนะคะ ส่วนข้อ 2 ข้อดีของ bullet journal คืออะไรเนี่ยว่าเอาจริงๆมันมีหลายอย่างมากนะ เพราะว่าแบบ100ข้อก็อาจจะมีถึงอ่ะแต่วันนี้เราจะแบบ assume มาแค่สั้นๆนะแบบสรุปมาสั้นๆตามในความเห็นของเราเนาะ ข้อดีข้อแรกของ bullet journal นะคะทำให้เราได้ใช้เวลาอยู่กับตัวเองเนาะซึ่งเราเชื่อว่าแบบใน 24 ชั่วโมงอ่ะมันมีเวลาไม่นานหรอกทุกคนแบบบางคนอาจจะไม่ถึงชั่วโมงหรือบางคนอาจจะไม่เคยมีเลยด้วยซ้ำว่าแบบเฮ้ยการใช้เวลาอยู่กับตัวเองมันคืออะไรการดูหนังการเล่นมือถือ <laughs> อะไรอย่างเงี้ยมันไม่ได้เรียกว่าการใช้เวลาอยู่กับตัวเองนะคะ การใช้เวลาอยู่กับตัวเองอ่ะมันคือการเวลาเงียบๆนิ่งๆอ่ะอยู่กับตัวเองแล้วการทำ bullet journal อ่ะ คือสำหรับเรามันทำให้เราได้แบบถามเข้าไปลึกๆข้างในใจตัวเองว่าเฮ้ยเราต้องการอะไรมีสิ่งอะไรขาดไปหรือว่าตรงไหนนิสัยที่เราอยากจะแก้ตรงไหนที่ไม่ดีหรือ goal อันนี้ที่แบบเราตั้งใจไว้เรายังไม่ได้ทำเลยอะไรอย่างเงี้ยเนี่ยมันคือข้อดีข้อแรกนะคะข้อที่2ก็เป็นเชื่อมต่อมาจากข้อแรกเลยก็คือมันทำให้เรารู้นะคะว่าเราต้องการอะไรแล้วก็สิ่งที่เราทำอยู่ตอนเนี้ยมันแบบเข้าใกล้กับสิ่งที่เราต้องการแล้วหรือยัง เพราะว่า bullet journal เนี่ยมันก็คล้ายๆ know how ที่ทำให้เราใกล้กับ goal ที่เราตั้งไว้เวลาที่เราตั้ง New Year Resolution นะทุกคน เคยเป็นไหมแบบบางครั้งเวลาเอ้ยเนี่ยถึง New Year Resolution แล้วปีนี้ฉันอยากผอมลงปีนี้อยากอ่านหนังสือมากขึ้นหรือว่าแบบปีนี้อยากสอบได้ที่1ปีนี้อยากเก็บเงินอะไรอย่างเงี้ย เนี่ยมันคือ New Year Resolution ใช่ไหมทุกคนรู้จักกันอยู่แล้วแหละแต่ว่ามีหลายครั้งอะ <laughs> แล้วก็หลายคนด้วยรวมถึงเราด้วย <laughs> ที่แบบเหมือนพอทำไปเข้าเอามกรากุมภามันก็เริ่มแผ่วแผ่วลงจนสุดท้ายแบบ New Year Resolution อะไรฉันไม่รู้จักผ่านมาครึ่งปีแล้วยังเหมือนเดิม <laughs> อะไรอย่างเงี้ยนะทุกคนเราเชื่อว่าทุกคนเป็นอย่างนั้นแหละเพราะว่าอะไรเพราะว่าเราไม่เคยรู้ know how ไงทุกคนเราไม่รู้ว่าขั้นตอน1 2 3ต้องทำไงถึงจะไปถึง New Year Resolution อะไรเงี้ยแล้วเราก็ไม่เคยติดตามว่าแบบแต่ละวันเนี่ยวิถีที่เราทำ24ชั่วโมงเนี่ยมันเข้าใกล้ New Year Resolution ของเราหรือยังเพราะฉะนั้นข้อดีอีกข้อหนึ่งของ bullet journal เนี่ยมันก็คือมาเพื่อช่วยที่ทำให้เราอะเข้าใกล้ New Year Resolution มาก ส่วนข้อที่ 3 นะคะ ก็คือก่อนเริ่มทำ bullet journal มีอะไรที่เราต้องทำความเข้าใจบ้างนะคะ อยากให้ทุกคนทำความเข้าใจแค่ 2 ข้อง่ายๆนะคะ ข้อแรกก็คือเรื่องของ key หรือ bullet เนาะมันก็คือเป็นสัญลักษณ์อะสัญลักษณ์ที่แทนภารกิจของเราอย่างเงี้ยอย่างสมมติว่าดอกไม้อาจจะแทนงานอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ วงกลมอาจจะแทน การนัดหมายอย่างเงี้ยนะหรือดอกไม้อาจจะแทน deadline อย่างเงี้ยนะซึ่งไอ้สัญลักษณ์ตรงเนี้ยไม่จำเป็นต้องแบบไม่จำเป็นว่าทุกคนต้องทำเหมือนกันแล้วก็ไม่จำเป็นว่าแบบต้องยึดอยู่แค่กับ 4-5 อย่างอะไรเป็นสัญลักษณ์อะไรก็ได้แล้วแต่ที่เราแบบต้องการเลยเราเห็นฝรั่งอะหลายคนแบบทำกันเป็น 10-20 key ก็มีนะทุกคนเพราะฉะนั้นแบบเอาไป create ได้เลยแล้วแต่ตามที่เราสะดวกสัญลักษณ์ใช้แบบไหนก็ได้แต่อย่างของเรานะเราจะยึดแค่ประมาณ5 key หลักๆเป็น deadline เป็นงานที่สำเร็จแล้วงานที่ยังไม่เสร็จแล้วก็งานในแต่ละวันซึ่ง ไอ้สัญลักษณ์พวกนี้มันมีไว้ทำไมนะทุกคนมันมีไว้เพื่อที่จะทำให้เราอะเวลาเราเปิดมาปุ๊บในหน้าเราอย่างเงี้ยเราก็จะรู้เลยว่าอ๋อถ้าเราเห็นสัญลักษณ์อันนี้เราก็ต้องส่งแล้ว หรือว่าเปิดมาเห็นสัญลักษณ์นี้ปุ๊บอ๋อวันนี้เรามีต้องนัดออกไปข้างนอกเงี้ยทุกคนแบบ1วันเราต้องทำอะไรบ้าง หรือพรุ่งนี้เรามีภารกิจอะไรต้องทำบ้างอะไรเงี้ย มันก็จะช่วยย่นระยะเวลาให้เราโอเค หมดเรื่อง bullet แล้วก็ key ไปแล้วนะทุกคนก็เข้าสู่อันที่2ที่ทุกคนต้องทำความเข้าใจก่อนเริ่มทำ bullet journal นะคะ ก็คือเรื่อง log กับ tracker เราจะขอแยกอธิบายก่อนนะ เพราะว่า log กับ tracker มันไม่เหมือนกัน ขออธิบายเรื่อง log ก่อนเนาะ มันก็คือช่องจดบันทึกแหละทุกคน 1 เล่มเราจะทำทั้ง yearly log monthly log weekly log หรือ daily log เลยก็ได้นะซึ่งมันไม่มีอะไรแบบยากซับซ้อนก็แค่ง่ายๆ คือเราทำออกมาแล้วเราก็ เขียนจดบันทึกลงไปแค่นั้นไอ้ bullet ตัวแรกอะก็คือสัญลักษณ์ตัวแรกอะนะเอามาใส่ในแต่ละ log มันมีอะไรต้องทำบ้างเกิดอะไรขึ้นบ้าง และเราต้องใช้เวลากับอะไรบ้างจัดระเบียบกับชีวิตตัวเองในเดือนนั้นอาทิตย์นั้นหรือวันนั้นยังไงอะไรอย่างเงี้ยเนี่ยมันคือ log นะทุกคนส่วน tracker คืออะไรเป็นอีกรูปแบบหนึ่งของการจดบันทึกเนาะแต่ว่ามันจะเป็นการติดตามเราจะเรียก tracker ว่าการติดตามนะทุกคนมันก็มีแบบหลายอย่างอะที่เขานิยมทำอย่างแบบว่า habit tracker หรือ sleep tracker อย่างเงี้ยมันก็คืออย่างที่เราบอกแหละมันก็คือการติดตามกิจกรรมของเราอะไรเงี้ยอย่างสมมติว่าปีนี้เราตั้งใจว่าเราจะผอมใช่ไหมเราก็ใส่ไปเลย tracker ประจำแบบทุกเดือนหรือแบบรายปีอะไรเงี้ยเราออกกำลังกายวันละกี่ชั่วโมงถ้าวันนี้เราออกกำลังกายเราก็มาติ๊กว่าวันนี้เราออกอย่างเงี้ยทุกคนพอจบปีนั้นหรือเดือนนั้นเราก็จะมาเห็นว่าติดตามอะมันเข้าใกล้เป้าหมายหรือมันออกห่างเป้าหมายมากขึ้นอะไรเนาะทุกคน log คือการจดบันทึก tracker คือการติดตามโอเคนะออกแบบได้แบบ freely เลยทุกคนแบบ free style แล้วไอ้ tracker ที่จะติดตามอ่ะไม่จำเป็นต้องมีแค่ออกกำลังกายหรืออะไรอย่างงี้ก็ได้นะทุกคนทำได้แล้วแต่แบบ freely เลย ส่วนข้อ4นะทุกคนอุปกรณ์ในการตั้งต้นทำ bullet journal มีอะไรบ้างนะไม่จำเป็นต้องมีอะไรเยอะแค่2อย่างคือสมุดว่างๆกับปากกาที่มีอยู่เราจะมาแชร์ประสบการณ์คือตัวเราก่อนที่เราจะเริ่มทำ bullet journal อ่ะคือเราใช้แบบเงินไปเยอะมากมหาศาลกับการแบบทุ่มเรื่องเครื่องเขียนนะทุกคน <laughs> เพราะว่าเราเชื่อว่าแบบถ้ามีเครื่องเขียนไม่เยอะทำ bullet journal ไม่ได้เพราะว่ามันไม่สวยแต่มันเป็นความเชื่อที่ผิดนะทุกคนอย่าเอาแบบเราไปทำตามที่แบบเรามีเหอะเรามีทรัพยากรเรามีอุปกรณ์อะไรก็ทำไปเลยอะไรเงี้ยหนึ่งจะได้ไม่เป็นการแบบเดือดร้อนเงินของคุณพ่อคุณแม่ด้วยเนาะสำหรับน้องๆคนไหนที่ยังแบบหาเงินแบบใช้เองไม่ได้อย่างเงี้ยเนาะสองมันจะไม่เป็นการกดดันตัวเองด้วยทุกคนเพราะว่าก่อนหน้าที่เราเริ่มทำ bullet journal คือเรากดดันตัวเองหนักมากเพราะว่าเราไปดู Pinterest เยอะมากทุกคนแล้วเราก็เห็นว่าแบบ bullet journal ของแบบคนต่างชาติคือมันสวยมากมัน epic มากอะไรเงี้ยแล้วเราแบบอยากจะทำให้มันได้อย่างนั้นไงพอมันไม่เป็นอย่างภาพในหัวเราก็รู้สึกว่าแบบเฮ้ยมันไม่ได้ว่ะสุดท้ายก็คือแบบโอเคกูไม่ทำแล้ว bullet journal อะไรอย่างเงี้ย ซึ่งมันไม่ดีเว้ยทุกคนมันเป็นความคิดที่ผิดเราอยากให้ทุกคนน่ะแบบสตาร์ทจากอะไรง่ายๆมันเป็นการลองด้วยว่าเอ้ยเราจะทำได้จริงไหมทำได้เสถียรไหมอะไรเงี้ยดีกว่าเราแบบเอาเงินทั้งหมดอะทุกคนที่มีอะหรือแบบไปรบเร้าพ่อแม่ให้เขาซื้อแบบเครื่องเขียนให้เราเยอะๆแบบแพงๆเงี้ยแล้วเราก็มาทำแล้วแบบเรายังไม่รู้เลยว่าเราจะทำได้แบบมากน้อยแค่ไหนหรือทำได้สม่ำเสมอแค่ไหนมันเปลืองเงินไปโดยใช่เหตุนะทุกคน ถึงแม้ว่าการทำ bullet journal อะเขาจะเคลมมาจากในหนังสือแล้วว่ามันทำให้เราแบบสร้างสรรค์ทำให้เราได้ออกแบบอิสระทำให้แบบนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยมันไม่ใช่ main point หลักนะทุกคนแบบอยากให้ทุกคนแบบโฟกัสที่ตัวการทำบันทึก bullet journal มากกว่า bullet journal มันสนุกอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยต่อให้จะทำสวยทำไม่สวยอะ การบันทึกมันก็สนุกในตัวของมันเองอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นแบบไม่ต้องไปแคร์มากว่าอุ๊ยฉันทำไม่สวยเลยเทียบกับอันนี้แล้วอันนี้คนนี้สวยกว่าอะไรเงี้ยมันจะทำให้เราท้อในการเริ่มทำ bullet journal นะทุกคนง่ายๆอุปกรณ์ในการตั้งต้นสมุด1เล่มว่างๆแบบไหนก็ได้แบบที่คุณชอบนะคะแล้วก็2ปากกาที่มีอยู่อะไรเงี้ยใครมี100สีใช้100สีใครมีด้ามเดียวใช้ด้ามเดียวไม่เป็นไรจ้าไม่ต้องซีเรียส สุดท้ายนี้นะคะที่เราอยากจะฝากในการทำแบบบันทึก bullet journal เนาะก็คือเราอยากให้ทุกคนนะทำมันอย่างสม่ำเสมอถ้าใครคิดอยากที่แบบอยากจะเริ่มต้นทำแล้วอะไรแบบไม่ต้องทุกวันก็ได้อาจจะวันเว้นวันก็ได้อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ไม่ต้องแบบซีเรียสมากเนาะเรื่องการแบบตกแต่งเรื่องการทำให้สวยอะไรอย่างเงี้ยโฟกัสแค่ว่าแบบ bullet journal มันแบบให้อะไรกับตัวเราแล้วก็แบบการออกแบบนั้นๆนะมันเข้ากับไลฟ์สไตล์ของเราแล้วหรือยังอะไรเงี้ยนี่คือสิ่งที่สำคัญมากๆในการทำ bullet journal นะทุกคนเพราะว่าถ้าเรามัวแต่ไป copy คนอื่นอะแล้วมาใช้เป็นในแบบของตัวเราเองอะเราจะรู้ได้เลยเว้ยว่าแบบเหมือนเรานั่งทำ bullet journal ของคนอื่นเราต้องทำ bullet journal ที่ create ออกมาแบบในสไตล์ของเราเองนะคะแล้วมันก็จะทำให้แบบการทำบันทึกของเราในแต่ละวันอะมันสนุกแล้วไม่ต้องแบบกดดันตัวเองมากอะไรเงี้ยค่อยๆทำไปตามสไตล์ที่เราชอบอะไรเงี้ยไม่มีแบบไหนผิดแล้วก็ไม่มีแบบไหนถูกทำตามที่เราชอบดีที่สุดนะคะ จบกันไปแล้วนะคะกับวิธีการทำ bullet journal เราหวังว่าทุกคนอาจจะแบบเข้าใจเกี่ยวกับวิธีการทำ bullet journal มากขึ้นเนาะเราก็จะพยายาม insert ภาพเนาะแล้วก็ทำให้ทุกคนได้เห็นว่าการที่เราอธิบายลงไปอ่ะมันแบบมีขั้นตอนอะไรยังไงบ้างก็สำหรับคลิปแรกนี้เนาะที่เราได้มาเจอกันถ้าเกิดเราอธิบายตรงไหนเร็วไปบ้างงงไปหรือสั้นไปอะไรเงี้ยหรือวกไปวนมาอะไรเงี้ยเราก็ต้องขออภัยด้วยนะคะทุกคนแล้วก็คลิปหน้าๆเราจะพยายามปรับปรุงแล้วก็อธิบายให้มันแบบดีขึ้นแล้วก็เข้าใจมากขึ้นนะคะ ถ้าอยากมีคอนเทนต์ไหนอะไรให้ทำเนี่ยก็แบบสามารถทิ้งคอมเมนต์ไว้ข้างล่างด้วยนะคะก่อนจากกันนะก็ฝากติดตาม PigKoon Channel นะคะทางกดไลค์แล้วก็กด Subscribe เนาะเพื่อที่เราจะได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะทุกคนหวังว่าทุกคนจะชอบนะคะก็วันนี้ก็ขอลาไปแล้วจ้า ไว้เจอกันคลิปหน้านะคะบ๊ายบาย